แม่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft และผมก็จะพาทุกคนไปตะลุยเมืองฮาโลวีนกัน ฮาโลวีนนี้ถ้าไม่รู้ว่าจะเที่ยวกับใคร ไม่รู้ว่าจะเที่ยวที่ไหน งั้นเรามาเที่ยวฮาโลวีนกันในเกม Minecraft กันเลยนะครับผม โอเค เป็นเวลาที่กำลังดีเลยนะครับที่พระอาทิตย์ตกดินนะ อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวโซนนี้เลยกัน โซนนี้เป็นโซนชานชาลารถไฟนะครับผม และเมืองของเราค่อนข้างปลอดภัย เมืองของเราปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามี snow golem อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูเมืองอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะเพราะว่าผมเพิ่งสร้างได้ไม่กี่วันเองนะครับผม อันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงของนะครับ น่าจะลงคลิปหน้าด้วยแหละ คลิปคริสต์มาสด้วยแหละนะครับผม อ่ะ เราเดินมาดูโซนต่อมากันนะครับผม โซนนี้อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับ อาจจะเป็นมืดๆ ตอนนั้นเป็นอนุสาวรีย์ jikinose นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟนะครับ ส่วนข้างในห้องนี้จะเป็นห้องของผู้บริให้บริการนะครับผม แล้วก็เข้าไปเอารถไฟได้เหมือนกัน ส่วนเดินล่างตอนนี้จะเป็นสวนน้ำครับผม สวนน้ำเอาเดี๋ยวหาทางลงก่อน โอเคเข้าใจแล้ว คือว่าผมเลี้ยงสัตว์นานาชนิดแต่ เอ็กซ์ลอต แม่งแดกหมดแล้ว <laughs> โอ้แย่จังเลยและ เอ็กซ์ลอต อ่ะตรงนี้คือทางเข้าเนอะ อ๋อ ตรงนี้คือทางเข้าที่เราจะสามารถแจมกับนอนๆได้นะครับผม อ่าเนี่ย เรามุดเข้ามาว่าเล่นได้นะครับผม อ่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเติมออกซิเจนนะครับ ก็เข้ามาเติมออกซิเจนได้ แล้วก็ไปต่อ ออกซิเจนจะหมด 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 เจ็บ <laughs> อ่า ส่วนตรง ตรงนี้นะครับ โอ้โห หิมะถมเพียบเลยว่ะ โอ้ ช่างมันเถอะกัน ช่างมันแล้วกัน ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นโซน อ่า โซนน้ำตกนะครับ หรือว่าโซนขับเรือนั่นเองนะ ขับขึ้นมาไม่ได้ครับ ขับลงได้อย่างเดียว น้ำแข็ง น้ำแข็งมัน <laughs> หิมะตกแล้วน้ำแข็ง มันน้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ โอเค ก็โซนข้างล่างถ้ามองขึ้นไปจากข้างบน มองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็ ก็ไม่ธรรมดานะครับผม แต่ว่ามันมีหิมะบังอะดิ มันก็เลยดูไม่สวยสักนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้วิธีที่นั่ง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขับรถไฟกันนะครับผม ทางนั้นเรารู้แล้วว่ามันไปทางไหน มันคือไปทางรางรถไฟอีกรางหนึ่งนั่นเอง แต่ว่ารอบนี้ผมจะพาทุกคนไปอีกทางหนึ่งคือทางขวามือของเราครับ เอาละ เอ้า what the heck รางรถไฟหาย คือน่าจะเป็นตอนออกเกมนั่นแหละนะครับผม ไม่ใช่ออกเกมที่มันเกมมันค้างนะครับ ผมก็เลยต้อง มันออกเอง มันออกให้เองอะ ผมไม่ได้ออก มันออกให้เอง <laughs> เออ ต้องขึ้นไปเองสินะ โอ้โห แล้วยังมืดครับ เนี่ย มันเพิ่งมามีขั้นเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นข้างบนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมพาบินเลยแล้วกันนะ แต่ผมติดปีกอยู่ตอนนี้ เอาละครับ ได้เวลาบิน ฮึบ อันนี้คือเมืองของเรานะครับผม เฮ้ยเฮ้ยบินขึ้นเลย <laughs> อย่าได้บินลงเด็ดขาด อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาบิน เดี๋ยวนะ What the fuck นี่เป็นเชี่ยแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปเดียวนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม